แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับ สาม กลุ่มนี้นะคะ นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ กรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการและเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนกรกฎาคมในวันนี้ สิบ กรกฎาคมนะคะ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้รับมอบอำนาจหรือผู้ดูแลคนพิการและผู้ปกครองเด็กนะคะ รายละเอียดนะคะ ไปเริ่มกันที่กลุ่มแรก เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยจะโอนให้ในอัตราแบบขั้นบันไดรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี อัตรา หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี อัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี อัตรา แปดร้อย บาทต่อเดือน และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป อัตรา หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งสูงสุดนะคะ กลุ่มที่สองจะเป็นเบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเดือนละ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเดือนละ แปดร้อย บาท เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ เดือนเดือนละ หกร้อย บาทต่อเดือนจนอายุครบ หก ปีบริบูรณ์ และนี่ก็คือตารางโอนเงินที่จะโอนเข้าบัญชี สาม กลุ่มในวันนี้ สิบ กรกฎาคมนะคะ เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ และเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ